野花也怕盛开。
แล้วแบบนี้ ยังต้องการฉันอยู่ไหม
กระต่ายหยกตำยาชวนคุณร่วมทีมแข่งโหมดแรงกิ้ง
ยังโกรธอยู่ไหม เธอไม่ตอบวีแชทฉันเลย ฉันก็เลยมาถามว่า ยังจะให้ฉันสอนอยู่ไหม
วันนั้นฉันเลือกใช้คำพูดไม่เหมาะสม นายช่วยขอโทษอาจารย์แทนฉันด้วยนะ
ฉันบอกไปแล้ว สองวันก่อนอาจารย์หวังยังส่งข้อความมาถามว่า เพื่อนของฉันที่ชื่อจริงๆใช่ดาราที่ชื่อเฉียวจริงๆหรือเปล่า ช่วงที่ฉันไม่อยู่ เธอเล่นใช้ได้เลยนะ
นายรู้ด้วยเหรอ
ฉันดูจากคะแนนของเธอ แล้วแบบนี้ ยังต้องการฉันอยู่ไหม
อะไรแปลกๆพวกนั้นที่นายสั่งมามาถึงหมดแล้วนะ เขียนที่อยู่บ้านฉันแต่ดันใส่เบอร์โทรของนาย ยังดีที่นิติช่วยรับให้ จะทิ้งไว้ที่บ้านฉันไม่เอาแล้วเหรอ
เอาสิ
งั้นก็ขึ้นไปกินข้าวเถอะ
มีของฉันด้วยเหรอ พรุ่งนี้ฉันค่อยมาดีกว่า นั่งรถไฟมาตั้งคืนเหม็นไปทั้งตัวแล้ว
นายนั่งรถไฟมาทั้งคืน แล้วยังอุตส่าห์มาเล่นเกมถึงนี่
ยังดีที่มี power bank ไม่งั้นแบตคงหมดแน่
ฉันจะให้คนขับรถไปส่งนาย
เออ
ห้ามปฏิเสธนะ ฉันไม่อยากให้นายเอาตัวเหม็นๆไปลงรถไฟฟ้าใต้ดิน
ได้